你好สวัสดีนะคะเด็กๆ ในวันนี้ยังอยู่ในรายวิชาภาษาจีน ชั้นป.6 เนอะกับครูนุ่นนะคะ โอเค เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูสอนไปเรื่องคำศัพท์ใช่ไหมคะ เรื่องประเทศ โอเค ในวันนี้ก็จะมาทบทวนนะคะ เนื้อหาที่เรียนไปทั้งหมดนะคะ บท1กับบท2เนอะ ก็ในบทแรกเนอะที่เราเรียนกันก็คือเรื่องอาชีพใช่ไหมคะ เรื่องอาชีพอ่ะเดี๋ยวครูมาทวนคำศัพท์เรื่องอาชีพให้นักเรียนฟังเนอะ อาชีพแรกค่ะคือ อาชีพแรกคือจี้เจ๋อ จี้เจ๋อนะคะ นักข่าว ต่อมาคือ เกอโช เกอโชนักร้อง ต่อมาคือเหล่าชื่อเหล่าชื่อคุณครูหรืออาจารย์นะคะ ต่อมาคือจุนเหริน จุนเหรินทหาร ต่อมาคือกงเฉิงชื่อกงเฉิงชื่อนะคะ ต่อมาอาชีพต่อมาคือ จิงฉา จิงฉาตำรวจนั่นเอง ต่อมาคืออาชีพอะไรคะ แพทย์หรือหมอ แพทย์หรือหมอเราอ่านว่าอีเชิง อีเชิง ต่อมาคืออะไรลูก ต่อมาคือหมิงชิง หมิงชิง ดารานะคะ ดาราหรือนักร้อง ต่อมาคือหมัวเทอร์ หมัวเทอร์ นางแบบนั่นเอง ต่อมาคือเตี้ยนกง เตี้ยนกง ช่างไฟฟ้านั่นเองนะคะ โอเค ถ้าสมมติว่านักเรียน มีประโยคว่าหนูอยากเป็นอาชีพจุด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 นักเรียนจะพูดว่าไง สมมติว่าครูให้อันนี้คือ我想当护士แปลว่าอะไรคะเด็กๆ我想当护士แปลว่า我想当คือฉันอยากจะเป็น护士คืออะไรคะเด็กๆ พยาบาลใช่ไหมคะ我想当护士แปลว่าฉันอยากเป็นพยาบาลนะคะ แล้วมาเราลองมาดู อีกบทหนึ่งค่ะ อีกบทหนึ่งคือเรื่องสัปดาห์ใช่ไหม7วันใน1สัปดาห์ใช่ไหมคะ เรามาดูทบทวนอันเก่าก่อนเนาะ วันจันทร์อ่านว่าไงลูก วันจันทร์อ่านว่าชิงชีอี ชิงชีอีวันจันทร์ วันอังคารละลูก ชิงชีเออร์ ชิงชีเออร์วันอังคารใช่ไหมคะ ต่อมาวันพุธอ่านว่า ชิงชีซาน ชิงชีซานวันพุธ ต่อมาคือวันพฤหัสบดีใช่ไหมลูก อ่านว่า ชิงชีซื่อ ชิงชีซื่อวันพฤหัส ต่อมาคือวันศุกร์แล้ววันศุกร์ ชิงชีอู่ ชิงชีอู่ วันเสาร์แล้วลูก วันเสาร์อ่านว่า ชิงชีลิ่ว ชิงชีลิ่ววันเสาร์นะคะ ส่วนวันอาทิตย์ละลูก วันอาทิตย์เราอ่านว่าชิงชีเทียน ชิงชีเทียนหรือชิงชีรื่อนั่นเอง อ่ะสมมติว่านักเรียนจะพูดว่า อ่ะเราเรียนกันวันนี้วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมคะ ครูทบทวนให้วันนี้คือวันจันทร์ นักเรียนจะบอกว่า วันนี้คือวันจันทร์ นักเรียนจะพูดว่าไงเอ่ย อ่ะเรามาดูวันจันทร์เอ้ยวันนี้ก่อนเนาะ วันนี้อ่านว่าจินเทียน จินเทียน จินเทียนคือวันนี้ ถ้าหนูจะบอกว่าวันนี้คือวันจันทร์ นักเรียนจะพูดได้คือ เก่งมากค่ะจินเทียนชื่อชิงชีอี จินเทียนชื่อชิงชีอี แปลว่าวันนี้เป็นวัน จันทร์นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าสมมุติว่าพรุ่งเอ้ยเมื่อวานล่ะ เมื่อวาน คำว่าเมื่อวานภาษาจีนอ่านว่า เก่งมากค่ะ จั่วเทียน จั่วเทียน อ่ะ แล้วอย่างเมื่อวานคือวันอะไรลูก วันนี้วันจันทร์แล้วเมื่อวานคือวัน โอเค เก่งมาก เมื่อวานคือวันอาทิตย์ นักเรียนจะพูดได้คือ 昨天是星期天昨天是星期天แปลว่าเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์ โอเคค่ะ แล้วสมมุติว่าพรุ่งนี้ล่ะ วันพรุ่งนี้ภาษาจีนอ่านว่าไงคะจำได้ไหมวันพรุ่งนี้อ่านว่าหมิงเทียน หมิงเทียน แล้วหมิงเทียนพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เป็นวันอะไรลูก วันนี้วันจันทร์แล้วเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์พรุ่งนี้เป็นวัน เก่งมากพรุ่งนี้คือวันอังคาร เราอ่านว่า明天是星期二明天是星期二แปลว่าพรุ่งนี้คือวันอังคารนั่นเองนะคะ การบ้านในวันนี้จะไม่มีนะคะ แต่ให้นักเรียนทำแบบทดสอบเก็บคะแนนบทที่ 1 และบทที่ 2จำนวน 10 ข้อ 10 คะแนนนะคะ ใน Google Form เดี๋ยวครูจะส่งไปให้นักเรียนทำนะคะ